หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่295เตือน กู้เยี่ยหันไปมองหลิงเจวียเฉินอย่างอวดดีแล้วก็หายตัวไปในพริบตาเดียวก่อนจะโผล่แวบขึ้นมาด้านหลังของเขาพุ่งปราดขึ้นไปขี่หลังเหมือนกับหมีโคอาล่า พี่เฉินเป็นอย่างไรข้าเก่งใช่ไหมเล่าบนโลกใบนี้คนที่จะมีความเร็วเท่าข้าได้ไม่มีทางมีอีกคนแน่ ฮัดชิวอินไม่ตกลงมากจากต้นไม้ร่วงลงมาที่หลังบ้านส่งเสียงดังออกมาสวรรค์เขาไม่ได้ฝันอยู่ความเร็วของแม่นางกู้ต่อให้เข้าใช้กำลังทั้งหมดที่มีก็ไม่ใช่ว่าจะตามทัน แต่แม่นางกู้ดูเช่นไรก็ไม่เหมือนกับคนมีวิทยายุทธเสียหน่อยความเร็วเยี่ยงนี้ หรือว่าเกี่ยวข้องกับยาเมื่อครู่ที่นางพูดถึงอินไม่ขมวดคิ้วแน่นกู้เยี่ยไม่รู้ตัวเลยว่าเป็นเพราะนางไม่ทันระวังความแตกเสียแล้ว กู้เยี่ยหันไปดูทางหลังบ้านถามออกมาเสียงอะไรใครหน้าในบ้านมีขโมยหรือไร หลิงเจวียเฉินหันไปทางหลังบ้านแบบนิ่งๆเขาประคองตัวของเด็กสาวเอาไว้แบกนางไว้บนหลังเขาอย่างมั่นคงแล้วพูดว่า ไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องกังวลจะมีขโมยเข้ามาถึงในนี้ได้อย่างไรแต่ว่านะผู้ที่รู้วิชาตัวเบาเมื่อใช้ยาเร่งสูงสุดความเร็วจะเร็วกว่าคนปกติหรือไม่ ควรจะไม่ต่างกันมากกระมังกู้เยี่ยก็ไม่เคยทดลองมาก่อนชาติที่แล้ว นางจะไปหาคนที่เป็นวิชาตัวเบาจากไหนมาทดลองละ ไม่มีตัวเลขอันใดมาทดสอบนะสิทว่าศักยภาพของมนุษย์แต่ละคนไม่เท่ากันไม่แน่ว่าความเร็วที่ยากระตุ้นออกมาก็อาจจะมีส่วนที่ต่างกันกระมัง ถ้าให้สัตว์กินละหลิงเจเวียนอยู่ๆก็มีแรงบันดาลใจถ้าหากว่าการจัดกองพันทหารม้าเพื่อบุกโจมตีให้ม้าใช้ยาเร่งสูงสุดและคนใช้ยาเพิ่มแรงพวกเขาก็คงไร้คู่ต่อสู้และไร้พ่ายแน่ ได้ผลเหมือนกันเสี่ยวมั่วของเรา ก็เพราะกินยาเร่งสูงสุดนี้แหละถึงได้จัดการอ๋องจากแคว้นหลีเสียอยู่มัด เสี่ยวมั่วเก่งมากกู้เยี่ยบีบไปที่อุ้งมือของมัน ซื่อเทียนแสดงออกว่าไม่พอใจที่ทานยาบนอุ้งมือมันทำเอาตัวมันไม่กล้าเลียอุ้งมือตนเองไปหลายวันรสชาติแบบที่ราวกับว่ามีของอร่อยที่สุดมาอยู่ตรงหน้าแต่ก็กินเข้าปากไม่ได้มันอึดอัดนะ พี่เฉินข้ายังมีฤทธิ์ยาเร่งสูงสุดอยู่พี่ก็เอาไว้ป้องกันตัวสักหน่อยดีหรือไม่ยาชนิดนี้ต้องใช้มันพืชกลายพันธุ์ในอวกาศซึ่งมีค่ามาก ชาติที่แล้วกู้เยี่ยได้เงินทองมากมายที่หามาได้จากมันแทบจะเอามากองเป็นภูเขาลูกน้อยๆในอวกาศแล้วหลังจากนั้นเพื่อที่จะซื้อชุดเกราะให้กับหน้าน้ำแข็ง นางยอมทนใจเจ็บปล่อยให้ยืมออกไปเฮ้อเจ้านี่แบบนางไม่อยู่แล้วหน้าน้ำแข็งคงแอบหัวเราะเยาะนางอยู่เป็นแน่ คิดถึงความทรงจำสุดท้ายที่หายไปของนางได้เห็นหน้าน้ำแข็งในที่สุดก็มีสีหน้าอื่นทั้งตื่นกลัวเจ็บปวดเสียใจปวดใจภายในใจกู้เยี่ยอยู่ๆก็มีริ้วความรู้สึกเจ็บขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้ ราวกับถูกผึ้งต่อยเข้าทีหนึ่งน่าจะเป็นเพราะความพิเศษของสีหน้าสุดท้ายของเขาที่นางได้เห็นกระมังเพราะเขาไม่เคยแสดงออกทางสีหน้าเพื่อใครมาก่อน คิดอะไรอยู่หลิงเจวียเฉินรู้สึกได้ถึงความรู้สึกที่เศร้าซึมของนางมือใหญ่ตบบ่าขอนางเบาๆน้ำเสียงอบอุ่นพานางออกมาจากความรู้สึกที่เจ็บปวดได้สำเร็จ การเคลื่อนไหวของเขาที่แบกนางไว้บนหลังนั้นอ่อนโยนมาก มันทำให้นางนึกถึงชาติที่แล้วขึ้นมาหน้าน้ำแข็งซื่อบื้อคนนั้นก็เคยปลอบโยนนางตอนที่เสียใจ แต่จะว่าไปก็มีเพียงเจ้าหนุ่มคนนั้นเท่านั้นที่ทำแบบเดียวกับพี่เฉินแต่เขาก็พูดคำพูดปลอบโยนให้นางไม่เป็นอยู่ดี คิดอย่างละเอียดอีกทีพี่เฉินกับหน้าน้ำแข็งในบางเวลาก็เหมือนกันไม่น้อยเลย นางรู้สึกได้ว่าพี่เฉินจริงใจกับนาง งั้นก็หมายความว่าชาติที่แล้วหน้าน้ำแข็งเองในใจก็อาจจะแอบชอบนางอยู่หรือเปล่ามาคอยจัดการสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้นางหรือจะเป็นวิธีการแสดงออกว่ามีความรู้สึกดีๆกับนางทางหนึ่งหรือเปล่านะ ชาติที่แล้วพวกเขาต่างก็เป็นเด็กที่ขาดความรักทำให้ต่างก็ไม่รู้วิธีแสดงออกถึงความรู้สึกดีๆที่มีต่อคนคนหนึ่งถึงได้คลาดกันสินะกู้เยี่ยหัวเราะเบาๆ ตอนนี้มาคิดเรื่องพวกนี้มีประโยชน์อันใดชาติที่แล้วนางตายคาปากอสูรถือว่านางกับเขาจบสิ้นวาสนากันไปแล้วคนที่อยู่เคียงข้างนางตอนนี้คือพี่เฉิน เขาคือคนที่ตรงกับทัศนะความงามของนางที่สุดต้องเห็นคุณค่าคนตรงหน้าไม่เสียดายอดีตผ่านไปแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปเถอะหลิงเจวียเฉินแบกนางไว้บนหลังเดินไปเดินมาในบ้านราวกับกำลังกล่อมให้เด็กเล็กนอนหลับกู้เยี่ยเกาะอยู่บนหลังเขาความรู้สึกในใจค่อยฟื้นกลับมาปกติดวงใจที่กลับมาสงบลง พี่เฉินรอพวกเราแก่แล้ว พี่จะยังแบกข้าแล้วกลับมาหวนคิดถึงเรื่องราวสุขทุกข์มากมายที่เราผ่านมาด้วยกันหรือไม่ ไม่หลิงเจวียเฉินเปิดปากเช้าด้วยท่าทางจริงจังราวกับกำลังเอ่ยปากในพิธีศักดิ์สิทธิ์อยู่เจ้าอยู่กับข้าพี่เฉินจะพยายามทำให้ชีวิตของเจ้าพบเจอแต่สุขไม่พบเจอความทุกข์ ได้งั้นพอเราแก่แล้วพี่จะยังแบกข้าเช่นนี้แล้วพวกเราก็มาหวนคิดถึงความทรงจำที่มีความสุขด้วยกันทั้งชีวิตของเรา ดีหรือไม่พี่เฉินพี่รู้หรือไม่การที่ได้พบพี่เป็นเรื่องโชคดีที่สุดในชีวิตนี้ของข้าเลยกู้เยี่ยจุมพิตเบาๆบนแก้มเขาหลิงเจวียเฉินโยนนางขึ้นเบาๆแล้วพูดออกมาจากส่วนลึกที่สุดของจิตวิญญาณว่าคนที่โชคดีคนนั้นควรจะเป็นพี่ถึงจะถูก กู้เยี่ยกระโดดลงจากหลังเขาทันทีแล้วพูดว่าพี่เฉินพี่รอข้าสักครู่หนึ่งนะหลิงเจเวียเฉินมองด้วยความประหลาดใจขณะที่นางรีบเข้าไปในห้องของนางและรีบวิ่งอย่างว่องไวออกมาพร้อมกับกล่องเล็กๆในอ้อมแขนกู้เยี่ยเปิดกล่องเล็กๆอวดสมบัติและพูดว่า พี่เฉินนี่คือยาเร่งความเร็วสูงสุด10ขวดยาเพิ่มพลัง10ขวดและยังมียาแม่นยำอีก10ขวดรับรองว่าถ้าได้กินยานี้เข้าไปแล้ว หากยิงธนูแล้วก็รับรองว่าจะยิงเข้าเป้าทุกดอกไม่ว่าจะเป็นเป้านิ่งหรือเป้าเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเคลื่อนที่ช้าหรือเร็วหรือต่อให้คนที่ใช้ยานี้จะเป็นคนซื่อบื้อ ไม่เคยยิงธนูมาก่อนก็ตามไม่ว่าอย่างไรก็เข้าเป้าเป็นอย่างไรน่าสนใจมากใช่หรือไม่ข้าเก่งมากใช่ไหมล่ะ ไม่ให้โอกาสหลิงเจวียเฉินพูด นางลูบคางของตนเองอีกคราและพูดด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์พี่เฉินพี่บอกว่าถ้าข้าใช้ยาเหล่านี้เพื่อช่วยพี่โจมตีเมือง มันจะได้ผล2เท่าหรือไม่ใช่หรือไม่ นางคิดอยู่กับตนเองอยู่พักหนึ่งจัดตั้งทีมแม่นธนูใช้ยาแม่นยำและยาเพิ่มกำลัง แล้วสร้างคันธนูที่แข็งแกร่งเกินคนทั่วไปจะสามารถต้านได้และยิงใส่ศัตรูจากบนหอคอยระยะไกล และคนที่รับผิดชอบปีนบันไดก็ใช้ยาตัวเบาและยาเพิ่มความเร็วจัดการอีกฝ่ายเอาให้ตั้งตัวไม่ทันเท่านี้ก็ชนะอย่างลอยลำแล้วมิใช่หรือ ฮิฮิอะกู้เย่กอดหัวตะเนิงแล้วทำปากอยู่และมองไปที่พี่เฉินอย่างหาเรื่องอะไรกันตีนางด้วยเหตุใด ถ้าเจ้าไม่ต้องการให้ความลับถูกเปิดเผยต่อสาธารณะไม่มีกำแพงที่ลมผ่านไม่ได้ในโลกนี้หากถูกผู้อื่นรู้เข้าว่าเจ้ารู้วิธีปรุงยาวิเศษเหล่านี้ เจ้าก็จะเป็นเหมือนสมบัติล้ำค่าทุกคนต่อสู้เพื่อแย่งชิงกันทุกแคว้นต่างช่วงชิงต้องการมาเป็นสมบัติของตนและถ้าหากพี่เป็นราชาของแคว้นแล้วละก็ หากพี่ช่วงชิงมาไม่ได้พี่ยอมทำลายมันทิ้งเสียดีกว่าในเมื่อไม่สามารถครอบครองอย่างน้อยผู้อื่นก็ต้องไม่ได้ไปครอบครองเช่นเดียวกันหลิงเจเวียเฉินไม่ได้อยากจะทำให้นางตกใจเพียงแต่บอกเรื่องที่อาจเกิดขึ้นได้แต่ละอย่างที่นางจะต้องเผชิญเพราะยายหนูคนนี้ ถ้าไม่ติติงนางเลยหรือไม่ชี้ให้นางรู้จักมองด้านร้ายเสียบ้างความรู้สึกระแวดระวังอันใดก็ไม่มีเลยสักนิด งั้นก็ได้กู้เย่ถอนหายใจระบายอารมณ์นางเข้าใจดีถึงเหตุผลที่เขาบอกกล่าวด้านข้อเสียที่จะตามมาของความสามารถของนาง ถ้าเช่นนั้นวันที่เหลือนี้ข้าจะยาทำให้พี่เฉินแล้วพี่จะใช้ยังไงใช้เองหรือให้ใครคนสนิทที่ไว้ใจได้เป็นของขวัญก็มีเป็นอันใด ถ้าพี่กลัวว่าข้าจะเดือดร้อนก็อย่าเปิดเผยว่าข้าให้พี่เช่นนี้ก็ไม่เป็นอันใดแล้วใช่หรือไม่หลิงเจวียเฉินเก็บยาทั้งหมดไว้แล้วเคาะหัวนางสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการส่งจดหมายกลับบ้านเพื่อที่สาวใช้และท่านปู่ของเจ้าจะได้ไม่ต้องกังวลเป็นห่วง ใช่แล้วอาจารย์และอาจารย์ลุงของเจ้าตอนนี้กำลังเป็นแขกของเมืองหลวงแคว้นเหยียนพวกเขาเป็นแขกผู้มีเกียรติของฮ่องเต้เชิงเต๋อ จะไม่บอกว่าใจตรงกันก็คงไม่ได้เช่นนี้ดีกู้เยี่ยนึกขึ้นได้ในทันที นางจะเขียนจดหมายถึงหมู่บ้านชิงซานและเมืองเหยียน เนื้อความในจดหมายว่านางบังเอิญพบกับอาจารย์ข้างนอกเข้าอาจารย์ตรวจสอบฝีมือของนางและไม่พอใจอย่างมาก ดังนั้นจึงเรียกนางเก็บตัวไว้ข้างกายเพื่อสั่งสอนขอให้พวกเขาไม่ต้องกังวลและอีกไม่นานนางก็จะกลับไป